พว. Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.2 การงานอาชีพ
วัชพืชเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้พืชเจริญเติบโตช้า เพราะคอยแย่งสารอาหารจากพืช จึงควรหมั่นกำจัดวัชพืชโดยการถอนหรือขุด แล้วนำไปทิ้งในถังขยะ หรือนำไปทำปุ๋ยหมัก วัสดุอุปกรณ์ 1. ส้อมพรวน 2. เสียม ขั้นตอนการกำจัดวัชพืช 1. เตรียมอุปกรณ์การกำจัดวัชพืช 2. ใช้มือดึงหรือถอนวัชพืชต้นเล็กๆ โดยไม่ให้เหลือรากในดิน และใช้ส้อมพรวนหรือเสียมกำจัดวัชพืชต้นใหญ่ที่มีรากยาว 3. ทำความสะอาดอุปกรณ์และเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย การใช้อุปกรณ์กำจัดวัชพืชควรใช้อย่างระมัดระวัง ไม่ควรใช้แรงในการขุดถอนมากเกินไป เพราะอาจทำให้รากของต้นกล้าขาด หรือลำต้นหักล้ม เกิดความเสียหายได้นะครับ